ในสภาวะอย่างนี้สิ่งที่นักลงทุนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายย่อย มืออาชีพหรือมือสมัครเล่น จำเป็นจะต้องมีคือสติ สติทางการเงินพูดสั้นๆว่าสติต้องมาก่อนสตังค์
วันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านว.วชิรเมธีนะครับเราอยู่ที่ไร่เชิงตะวันจังหวัดเชียงรายครับ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับครับผม
ภัยทางการเงินเนี่ย มักจะเกิดจาก จุดอ่อนของมนุษย์ จุดอ่อนของมนุษย์คือความโลภ นั่นคือจุดอ่อนที่หนึ่ง จุดอ่อนที่สองก็คือความจน พอคนเราจนเนี่ยมันก็อยากได้อยากมีมากๆซึ่งก็เป็นธรรมดามากแต่ว่าถ้าเราจนแล้วขยันทำมาหากินตามปกติอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่คนบางคนเนี่ย รู้สึกว่าการหาอยู่หากินตามปกติเนี่ยมันช้าไม่อยากรอ อยากรวยทางลัด ก็ไปเจอจุดอ่อนที่สอง คือความโลภ และคนที่มักจะประกอบมิจฉาชีพ ก็รู้จุดอ่อนนี้เป็นอย่างดีนะแล้วทำยังไงจะไปกระตุ้นเขา ให้กระโดดเข้ามาเป็นแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ยั่วเขาด้วยความโลภ ยั่วให้อยาก แล้วหลอกให้ซื้อ ยั่วให้อยาก แล้วหลอกให้เล่นเกม ยั่วให้อยาก แล้วหลอกให้เล่นการพนัน ยั่วให้อยากแล้วก็หลอกให้ลงทุนกลอุบายหรือกโลบาย ที่ทำให้คนจำนวนมาก ตกเป็นเหยื่อของ กลเกมทางการเงินใช่ไหม ในสภาวะอย่างนี้ สิ่งที่นักลงทุนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายย่อย มืออาชีพหรือมือสมัครเล่น จำเป็นจะต้องมีคือสติ สติทางการเงินพูดสั้นๆว่าสติต้องมาก่อนสตังค์ถ้าอยากจะหาสตังค์โดยไม่มีสติเดี๋ยวจะสิ้นเนื้อประดาตัวได้ง่ายๆจะลงทุนเรื่องไหนใช้สติ ศึกษาก่อนค้นคว้าก่อนวิจัยก่อน จนได้ข้อมูลที่จริงแท้แน่และชัดมั่นใจว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงแท้มีประโยชน์ และแหล่งที่เราจะเข้าไปลงทุนนั้นมีตัวตนอยู่จริง ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างนี้ค่อยลงทุนแต่ในการที่จะไปลงทุนนั้น ก็อย่าไปผลีผลาม ถ้าคุณโยมอยู่ภาคการเงินคุณโยมจะได้ยินคำเตือนเสมอว่าจงอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวใช่ไหมวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังพูดเลย อย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวก็คือในการลงทุนนั้นต้องกระจายความเสี่ยง แล้ววิธีการกระจายความเสี่ยงนี่ก็คือการเจริญสติในการลงทุนไม่เอาเงินเราเนี่ยไปใส่ไว้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนสิ้นเนื้อประดาตัว ฉะนั้นจะลงทุนเรื่องไหนก็ตามขอแนะนำสั้นๆว่าจงลงทุนอย่างมีสติ สติให้มาคู่กับการหาสตังค์เสมอไป คริปโตเคอเรนซีนี่เป็นเงินดิจิตอลใช่ไหม เป็นเงินดิจิตอลเป็นเงินแห่งอนาคต เราห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าโลกของเรามาถึงตรงนี้แล้ว ยังไงก็ตามสิ่งนี้ก็จะต้องเกิดขึ้น แต่การที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วม สำคัญที่สุด ต้องวิจัยก่อนพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าวิจัยทานังทาตพัง แปลว่าก่อนจะให้ทานต้องทำการวิจัย หลักนี้เอามาใช้ได้กับทางการเงินนะเงินดิจิตอลคริปโตเนี่ย ก็คือว่าก่อนที่จะก้าวเข้าไปลงทุน ในคริปโตเคอเรนซี วิจัยก่อนนี่ยืมคำของพระพุทธเจ้ามาใช้เลยวิจัยทานังทาตพัง จงวิจัยก่อนให้ทานพระองค์บอกว่าก่อนที่คุณจะไปให้ทานวิจัยก่อนว่าพระวัดนี้ดีไหม พระวัดนี้มีศีลไหมพระวัดนี้มีวินัยไหมพระวัดนี้ปฏิบัติธรรมถูกต้องตามทำนองครองธรรมไหม ถ้าท่านไม่ประพฤติดีไม่ปฏิบัติชอบเราไปทำบุญให้ทานก็เหมือนไปพายเรือให้โจรนั่ง เราส่งเสริมผิดคน แต่ถ้าเราทำวิจัยแล้วศึกษาแล้วค้นคว้าแล้วโอ้พระวัดนี้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติดีปฏิบัติชอบเราจึงค่อยไปทำบุญตักบาตรถ้าอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการหว่านกล้าในนาบุญ ที่ถูกต้องแม้หว่านน้อยก็ได้ผลมาก ก่อนจะลงทุนในเงินดิจิทัลเจริญสติให้มากๆวิจัยซะก่อนสิ ว่ามันมีความน่าเชื่อถือไหม มันมีที่มาที่ไปไหม มันคุ้มไหม แล้วคนอย่างเราเราเนี่ยต้นทุนอย่างเราเราเนี่ยมีศักยภาพพอไหมที่จะกระโดดเข้าไปเล่นในเกมนี้ ฉะนั้นวิจัยให้รอบคอบให้รอบด้านจนมีความรู้ที่จริงแท้แน่และชัดจากนั้นก็ก้าวเข้าไปลงทุนและเวลาลงทุนก็อย่าไปมือเติบ นะค่อยๆทำอย่างมีสติ ค่อยๆทำค่อยๆลงมาเล่นค่อยๆศึกษาค้นคว้าหาประสบการณ์ไปนะมันมีคำหนึ่งซึ่งใช้ในงานนี้ได้ก็คือสติสัพพทปัตถิยานะ แปลว่าอะไรแปลว่าสติเป็นสิ่งจำเป็นในทุกสถานการณ์เอามาใช้เลยในการลงทุนหรือในการดำรงชีวิต คำว่าสติก็คืออย่าประมาทการอย่าตกนั่นเอง เรื่องไหนก็ตามนะจงอย่าประมาทและการอย่าตก